สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ในภารกิจนะครับ ของ เมืองใหม่นะครับนั่นก็คืออันเบต้าแล้วก็ ภารกิจปลดล็อก อุปกรณ์เงานะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ การทำภารกิจของเมืองใหม่นั้นนะครับก็คือเมืองอันเบต้า ผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีระดับเลเวล120นะครับ ถึงจะสามารถทำภารกิจ ของอันเบต้าได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำภารกิจของอันเบต้าเสร็จแล้วนะครับ ผู้เล่นนะครับที่มีระดับเลเวล140นะครับ ก็จะ ปลดล็อกคุณสมบัติการใช้งานของอุปกรณ์เงานะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดกันตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ภารกิจ part แรกผ่านไปแล้วนะครับเราก็มาต่อ part ที่2กันต่อนะครับ ภารกิจของเมืองอันเปต้านะครับ เราก็เริ่ม คุย กับ blacksmith เหมือนเดิม ก็คุยกันไปนะครับแล้วก็เดินทางต่อ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ อ้าว ตีเต่าซะงั้น ตีให้เต่าขยายร่าง โอ้ย ปอนขยายขนาด ไปส่งเต่าลงทะเล ให้น้องเต่าก็เดินก่อน ถึงจุดหมายแล้ว อะไรเอ่ยเมื่อกี้ข้อความ วาร์ปไปไหนอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้มาเกาะเต่าละนะครับ มาอยู่บนเกาะเต่า ก็จะมีสมบัติมากมายนะครับบนนี้ พร้อมกับ monster ต่อเต่าทั้งหลาย เราต้องพาน้องเต่าไปส่งไหนเอ่ย อ้าวเหมือนเจอพิษ อันนี้ก็ต้องเก็บ ต้นไม้เก็บพืช สมุนไพร แล้วก็ ตี monster ตี monster ที่เฝ้าอยู่ จากนั้นก็ เก็บอะไรเก็บรากต้นไม้กิ่งต้นไม้ NPC ตัวนี้เป็นตัวใหม่หรือเปล่า เราก็ตาม NPC ไปข้างหน้า ก็หาวัตถุดิบอีกแล้ววัตถุปริศนา เราก็จะได้วัตถุปริศนามานะครับ เสา ให้ดูเสาทำอะไร อะไร มีรูปอะไร โอ้ตรงนี้เยอะแยะไปหมด เก็บให้หมด โครงกระดูก เก็บหมดแล้วแล้วมีอะไรต่อ ตรงกลางก็เป็นรอยเท้า ยังไม่หมดยังไม่หมด เหลือกระดองเต่า เก็บกระดองเต่าเรียบร้อยนะ ก็กลับมาคุยกับแบ็กสมิธ คุยแล้วก็ให้เรียกวัตถุปริศนาอย่าง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดูบุคลิกท่าทางหน้าตา ของ NPC เราก็ ค้นหาความจริงกันต่อไปกับวัตถุปริศนานะครับ กำจัดนักฆ่าเสร็จแล้วเราก็ ค้นหาวัตถุปริศนา ต่อไปมีอะไรต่อเดี๋ยว วัตถุปริศนามีกรง นี่ก็คือต้องช่วย ยังไม่หมดยังไม่หมด อะไรตรงนี้มีอะไรเชือก หรือผ้า ก็คุยกับ NPC ในกรง หมดยังเอ่ยหมดยังหมดยังหมดยัง ต้องดูให้ทั่ว อะไร รูปปั้นนกฮูกหรือเปล่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาคุยกับแบล็กสมิธ คุยกับแบล็กสมิธแล้ว มาเลือกวัตถุปริศนาอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมดูสีหน้าบุคลิกท่าทางหน้าตา เราก็เลือกให้หมด อะไรเอ่ย เลือกมา3อัน อะไรเนี่ย มีห้องอะไรอีกเลย หนึ่ง ปลดโซ่เราต้องช่วยถอดโซ่ถอดโซ่ ต่อไป เรียบร้อย ถอดโซ่เรียบร้อยจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ก็ให้น้ำยา ครับ blacksmith ก็ตีแล้ว ตีแล้วก็ ตีกุญแจนะครับตีกุญแจได้มา ตีกุญแจแล้วทำอะไรต่อ อะไรอุ้ย บิชอป มีบอสเฝ้าพื้นที่อยู่ ปางค้อนไปอย่างเดียว ปางค้อนไปอย่างเดียว แต่อันนี้ขยับรูปปั้นนก อะไรอันนี้ป้ายนะครับ อ่านไม่ออกหรอกก็ดูตามเนื้อเรื่องไป ต่อมานะครับ มันก็จะให้ปิดนะครับ ปิดเครื่องนะเครื่องตัวนี้นะ ทีนี้เราจะต้องทำยังไงล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ วิธีการปิดเครื่อง เราก็หมุน รูปปั้นนก มันต้องหมุนรูปปั้นนกทั้ง3ตัว หมุนรูปปั้นนก3ตัวหันนะครับ หันไปทางรูปปั้นนะ มันก็จะ ปิดระบบทั้งหมดนะครับ ปิดไอ้เครื่องคำสาปนะ ทำลายเครื่องคำสาป เมื่อเราปิดแล้วนะครับผู้คนก็จะกลับมามีชีวิตตามปกติ เราก็ไปทำภารกิจต่อนะครับ ไขกุญแจ ไขกุญแจปลดปล่อย คนถูกขัง ปลดปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็พา ผู้คนเหล่านี้ นะ น่าจะพาออกจากถ้ำ ก็มีนักฆ่าเฝ้าอยู่นะครับเราก็ จัดการ ขว้างค้อน ตอนนี้มาถึงท่าเรืออันเดอร์ท่าละ ก็จะเห็นน้องเต่ายักษ์นะครับแล้วก็ไปแล้ว อันนี้ก็อำลาลาจากนะครับ ลาจากผู้คนที่ช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือมาจากเกาะเต่า ไดเบส EXP เอ้ยไดเบส XP นะครับ ไปกันต่อนะยังไม่จบ เนื้อเรื่องก็ดูง่ายนะครับถ้าใครเป็นคนช่างสังเกตนะ แต่ถ้าเป็นคนไม่สังเกตนี่เนื้อเรื่องจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับภารกิจ เกาะเต่า อะไรราชาอ้วนมาทำไม ราชาอ้วน มาอีกแล้ว อะไร อะไรกลายร่างเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไร hero class หรือมีบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้น คุณงามความดีที่ทำนะ ได้รับยศได้รับบรรดาศักดิ์สูงขึ้น ก็ จบอีก part หนึ่งแล้วนะครับนะ สำหรับ ภารกิจอันเบต้า และเกาะเต่า